สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาทำ Pick a Card นะคะ EP ที่ 51 นะคะ หัวข้อใครจะติดต่อมาหาคุณ เหมือนเดิมนะคะ อธิษฐานเลือกกองไพ่แล้วก็ไปฟังคำทำนายนะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 กองที่ 4 กองที่ 5 ค่ะ กองที่ 1 ใครจะติดต่อมาหาคุณกองที่ 1 คะคนที่จะติดต่อมาหาคนกองที่ 1 เนี่ย อาจจะเป็นคนที่ มีชื่อเสียง มีความโดดเด่นนะคะ รูปร่างหน้าตาดีนะคะ แล้วก็เหมือนเราคุยกับเขาแล้วเรารู้สึกสบายใจนะคะ เหมือนเราลุ้นเราชอบเขาอะไรประมาณนี้นะคะ คนกองหนึ่งนะ คนกองที่สองอาจจะเป็นคนที่เคย หายไปจากคุณหรือว่าเงียบไปจากคุณนะคะ ติดต่อมาหาคุณหรืออาจจะเป็นคนที่เคยออกจากความสัมพันธ์มาเหมือนเขาเลิกกับใครแล้วออกจากความสัมพันธ์มาคนคนนั้นจะติดต่อมาหาคุณนะ กองที่สามค่ะ คนที่จะติดต่อมาหาคุณอาจจะเป็นเจ้านาย หรือว่าเป็นลูกน้องของคุณ หรือว่าเป็นคนสนิทของคุณนะคะ หรือเกี่ยวข้องในสายงานนะคะ จะติดต่อมาหาคุณค่ะ คนกองที่สี่ อาจจะเป็นคนที่เคยเลิกกับคุณไป หรือคนที่เคยทำให้คุณเสียใจ หรือคนที่เคยอยู่ในปัญหารักสามเศร้ากับคุณนะคะ ติดต่อกลับมาหาคุณนะคะ คนกองที่ห้านะคะ อาจจะเป็นคนที่เคยมีความจุกจิกนะคะ กับคุณนะคะ เป็นคนที่เคยแบบ เหมือนดุคุณ หรือว่าเคยตัดคุณนะคะ กลับเข้ามาหาคุณนะคะ หรือว่าติดต่อมาหาคุณ ก็ครบแล้วทั้ง 5 กอง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ หรือติดต่อตาม ID LINE ที่แจ้งไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ